ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะกลับมาพบกับการ Pick a Deck กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้มี 4 กองให้เลือกนะ กองที่ 1 คือ Inspiration กองที่ 2 Magic กองที่ 3 Celebration แล้วก็กองที่ 4 Sunshine กับคำถามที่ว่านะคะ ความรักในตอนนี้ของคุณจะมีแนวโน้มนะคะ เป็นไปในรูปแบบไหนนะ เอาละค่ะ เรามาดูกันเลย กองที่ 1 Inspiration นะคะ เรามาดูว่าไพ่ของคุณนะจะเป็นอย่างไรนะคะ King of Wands นะคะ Judgment แล้วก็ Eight of Wands นะ คนที่เลือกไพ่กองที่ 1 เนี่ยนะคะ มันเหมือนกับว่าคนที่คุณกำลังคิดถึงเขาอยู่นะ หรือว่าคนที่คุณกำลังไปชอบเขาอยู่ หรือว่าคุยกันอยู่เนี่ยนะคะ แต่ว่าคุณรู้สึกว่าเขายังไม่ได้ให้ความชัดเจนหรือให้คำตอบกับคุณ ตอนนี้ เขารอคุณอยู่นะ มันเหมือนกับว่าไพ่ King of Wands ขึ้นมานะคะ เขาอาจจะยังนิ่งๆนะ แต่นิ่งเนี่ยมันหมายความว่าเขาตัดสินใจบางอย่างแล้วนะ ว่าการที่เขาจะไปต่อกับคุณเนี่ย เขาอยากจะให้โอกาสนะคะ เพื่อที่จะให้คุณติดต่อเขามา คือเขาคอยคุณอยู่นะเนี่ย เขาคอยการติดต่อจากคุณอยู่นะคะ ซึ่งตรงนี้เรามาดูว่า บทสรุปนะ เพราะอะไร ความนิ่งของเขาก็อย่างที่บอกคือเขาได้คำตอบแล้ว แต่ว่าเขาไม่ได้ติดต่อคุณไปนะคะ เขาอยากจะรอโอกาสว่าเมื่อไหร่คุณจะติดต่อเขามานะ ซึ่งผลลัพธ์หรือว่าบทสรุปของคุณก็คือเมื่อคุณติดต่อเขาไปนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นกับความรักก็คือนะ มันจะมีความสุขนั่นเองนะคะ แล้วก็มีอนาคตแล้วอยากจะคุยกันนะ ถึงเรื่องของการแต่งงานในอนาคตก็ได้ มันอาจจะมีการที่คุณและเขานะคะ ผู้ใหญ่ทั้งสองฝั่งมาคุยกัน พูดคุยกันถึงเรื่องอนาคตที่ คุณและเขาจะก้าวต่อไปพร้อมๆกันนะคะ ซึ่งตรงเนี้ย มันเป็นไพ่ที่เป็นโพสิทีฟมากๆหากคุณติดต่อคนคนนี้ไปนะคะ คือเขารอการติดต่อจากคุณอยู่นั่นแหละนะ ว่าให้คุณนะคะ ติดต่อเข้าไปด้วย เพราะว่าเขาเปิดโอกาสให้คุณได้เข้ามานั่งในใจเขาแล้วแหละตอนนี้นะคะ แล้วแบบเหมือนผลลัพธ์มันก็ออกมาเลยเป็น โพสิทีฟ นะ คือมันค่อนข้างดีมากนะคะ มันไปต่อกันไกลนะ อนาคตนี่น่าจะมองกันไปถึงขั้นว่าแต่งงานนะคะ ซึ่งตรงนี้เรามาดูไพ่แนะนำกันเลยดีกว่าว่า คุณได้ไพ่อะไรนะคะสำหรับไพ่ออราเคิลนะ คนคนนี้นะคะ น่าจะเกิดในราศีมังกรนะ แล้วตัวคุณนะคะ หรือไม่ก็เขานะ เกิดที่ปีหนูนะคะ เกิดในปีหนูนะ ซึ่งตรงนี้ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกคุณว่า Scarlet River นะคะ อย่างสี่นะ ไพ่กวนอิมนะคะ แนะนำคุณเลยว่า บางครั้งนะคะ ชีวิตของคุณเนี่ย การที่คุณปล่อยชีวิตให้มันล่องลอยมันเหมือนสายน้ำอะ แต่ว่าแม่น้ำที่กว้างอะมันก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีทางมาบรรจบกันนะ มันก็มีนะคะ ซึ่งตอนนี้สิ่งที่คุณกำลังรอคอยนะคะ สายน้ำที่ กว้างใหญ่มันพัดพามาให้คุณได้พบเจอสิ่งที่คุณต้องการแล้วนะคะ ตรงนี้ ไพ่ออราเคิลใบนี้คือ I do นะคะ ถามว่าคุณอยากจะติดต่อเข้าไปให้เร็วที่สุดไหมเนี่ย นี่ก็คือคำตอบนะคะ คุณน่าจะทำเลยนะ ซึ่งตรงนี้ change นะคะ แน่นอนว่าการติดต่อของคุณมันจะทำให้ชีวิตทุกสิ่งทุกอย่างของคุณน่ะมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะคะ ความรักที่คุณรู้สึกว่าคุณต้องรอ คุณก็ไม่ต้องรออีกต่อไปแล้วนะคะ ใช่แหละ มันเป็นเพราะว่าคุณและเขาอะ ผูกพันกันมาก่อนนะคะ มันผูกติดกันอยู่แล้วแบบนี้ มันไม่มีทางที่จะแยกจากกันไปได้นะคะ คุณและเขาอาจจะดูเหมือนมีลักษณะที่ว่า เหมือนเป็นเพื่อนกันด้วยอะนะคะ มีความผูกพันซึ่งกันและกันนะ ไพ่ของคุณนะคะ create การติดต่อของคุณมันจะสร้างอะไรบางอย่างในเรื่องของความสัมพันธ์ในความรักครั้งนี้นะคะ การไปต่อแน่นอนมันได้ไปต่ออยู่แล้วนะคะ ความรักตอนนี้ของคุณหากคุณกำลังรอนะคะ ที่อยากจะได้คำตอบจากคนที่คุณรู้สึกดีกับเขา หรือกำลังต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างร่วมกัน คุณก็จะได้คำตอบที่คุณพอใจแน่นอนนะคะ ทีนี้เรามาดูกันที่ตัวเลขนะ ตัวเลขของคนที่เลือกกองที่1นะคะ ค่ะ ตัวเลขของคนที่เลือกกองที่1ก็คือเบอร์ 44 นะคะ หรือว่า 44 นั่นเองนะ ก็ในส่วนแรกที่คุณตัดสินใจหรือว่าคุณได้คำตอบที่มันเป็นแง่ดีแง่บวกไปเนี่ย มันก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะดีสำหรับการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ ให้กับความรักของคุณนะ ซึ่งบางทีคุณอาจจะเหมือนกับได้เหมือนกับปลดแอกความรู้สึกบางอย่างอะนะคะ ว่าฉันรอคอยอะไรบางอย่างที่ฉันต้องการมานานนะคะ แล้วตอนนี้ฉันก็ได้รับในสิ่งที่ฉันคิดว่า ฉันควรจะได้รับมันแล้วกับการทุ่มเทความรักนะคะ หรือว่าการรอคอยครั้งเนี้ยนะ ซึ่งตรงเนี้ยคุณก็จะได้รับมันแล้วนะคะ ก็เป็นรักของคุณมากๆนะ เอาละค่ะ ทีนี้เรามาต่อที่กองที่2เลยค่ะ เรามาดูกันที่กองที่2นะคะ เมจิกนะ ไพ่ของคุณ ไพ่ที่คุณได้นะคะ มี Queen of Wands นะ Seven of Swords แล้วก็ King of Pentacles นะคะ ความรักในตอนนี้ของคุณนะ มันเหมือนกับว่าตัวคุณและก็คนคนนี้นะคะ ทั้งคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายเลยนะ คุณได้ไพ่ ถ้าเป็นคุณผู้หญิงคุณก็คงได้ไพ่ Queen of Wands แหละ ถ้าเป็นคุณผู้ชายก็จะได้ไพ่ King of Pentacles แล้วมันมี Seven of Swords ขึ้นมานะคะ ไพ่เซตนี้มันหมายความถึงว่า ตัวคุณและเขาเนี่ยเป็นคนมีอีโก้สูงกันทั้งคู่เลยนะ แล้วมันมี7ดาบขึ้นมาแทรกแซงเนี่ยมันหมายความถึงว่า ทุกครั้งที่คุณได้คุยกันอะ มันจะมีอะไรที่ลงกันไม่ได้อะนะคะ มันเหมือนมีอะไรที่ไม่ยอมกันอะอยู่ตลอดเวลานะคะ เพราะต่างคนมันก็ต่างมีอีโก้อะคือเรียกง่ายๆว่าเก่งทั้งคู่นะคะ มีความคิดที่ฉลาดแล้วก็คิดว่าตัวเองถูกกันทั้งคู่ เวลาคุยกันมันก็เลยเหมือนกับว่ามีสถานการณ์ของความ เหมือน มีบางอย่างที่ไม่พูดทั้งหมด มันหมายความถึงว่าสิ่งที่ไม่พูดทั้งหมดเนี่ยมันอาจจะเป็นสิ่งที่เราด้อยกว่าเขาแล้วเขาก็เก่งกว่าเรา หรือเราเก่งกว่าเขาเขาด้อยกว่าเราอะไรประมาณนี้นะคะ คือมันจะมีตรงนั้นอะคือต่างคนก็ต่างจะดึงจุดดีของกันและกันออกมาพูดคุยกันนะ เวลาเจอกันมันก็จะเหมือนจะรับกันหน่อยๆ แต่ถ้ามองในแง่ดีนะไพ่กองนี้นะคะ หากว่าคุณเนี่ย เตรียมการก่อนทุกครั้งในการที่คุณจะคุยกัน คือคิดก่อนพูดว่างั้นเถอะนะคะ มันจะทำให้ความรักของคุณทั้งคู่นี่มันไปต่อได้นะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูบทสรุปกันว่าทำไมเราถึงได้บอกแบบนั้นนะคะ ใช่แหละ หากว่านะคะ บางคนเจอไพ่7ดาบอาจจะคิดว่ามีเรื่องอะไรที่ไม่ดีหรือเปล่า แต่ทีนี้คนที่เลือกกองที่2เนี่ยเราขอมองในอีกแง่มุมหนึ่งด้วยแล้วกันนะคะ เพื่อที่คุณจะได้เหมือนนำไปปรับได้ เพราะว่ามันไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องไม่ดีนะ คือแค่คนสองคนน่ะต่างมีอีโก้ซึ่งกันและกันคือเก่งกันทั้งคู่อะนะคะ ซึ่งตรงนี้ไพ่บทสรุปของความรักของคุณในตอนนี้นะคะPrincess of Pentacles นะ The Hierophant แล้วก็ The Hermit มันเหมือนกับการศึกษากันของคุณทั้งคู่อ่ะ มันจะสามารถทำให้ไปเจอทางออกที่โอเคได้นะ คือมันต้องมีการถ้อยทีถ้อยอาศัยซึ่งกันและกัน หากคุณใช้หลักธรรมะเข้ามาในการที่คุณพูดคุยซึ่งกันและกันนะคะ มันจะทำให้เกิดสิ่งนี้ก็คือ Princess of Pentacles คือมันจะมีความซอฟต์อยู่ในนั้นน่ะนะคะ ในการพูดคุยอ่ะ คือการพูดคุยบางทีคุณทั้งคู่อาจจะเป็นคนที่แข็งๆกันด้วยกันทั้งคู่ เพราะว่ามีความมีอีโก้สูงแล้วเก่งนะคะ เพราะฉะนั้นการที่คุณจะปรับนำเอาความเก่งของคุณทั้งคู่เข้ามาใช้ด้วยกันในการที่จะดำเนินชีวิตคู่กันนะ มันจะต้องใช้หลักธรรมะเข้ามานะคะ เพื่อที่จะประสานให้ตรงนี้นะ มันมีความซอฟต์ลง แล้วที่สำคัญคือ The Hermit เสร็จแล้วคุณจะพบเจอกับทางออกที่มันลงตัวนะสำหรับคู่ของคุณของตอนนี้นะคะ ซึ่งเรามาดูกันว่านะ คนคนนี้นะคะ เขาน่าจะเกิดในธาตุน้ำนะ ธาตุน้ำก็จะมีกลุ่มพวกราศีกรกฎพิจิกแล้วก็มีนนะคะ ตัวคุณไม่งั้นก็เขานะ เกิดปีมังกรนะคะ ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เมเดนมากูนะคะ ไพ่ใบนี้ ไพ่กวนอิมใบนี้มันหมายความถึงว่าบางครั้งการพูดกันด้วยความซอฟต์นะ แล้วใช้พลังบวกเข้ามานะคะ เกี่ยวข้องกับการพูดคุยเนี่ย มันจะเป็นอะไรที่ดีนะ คือหาจุดดีข้อดีของกันและกันน่ะ แล้วมาปรับใช้ให้มันเป็นพลังบวก ซึ่งพลังบวกเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่โพสิทีฟนำพาให้ชีวิตของคุณและเขานะคะ มันเดินก้าวไปได้อะประมาณหนึ่งนะคะ ตรงนี้มันก็I am นะ หรือว่า root chakra คือการเป็นตัวของตัวเองเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องนะคะ คือคุณทั้งคู่มีตรงนั้นเลยแหละ เป็นตัวของตัวเองสูงนะ เป็นคนที่มีอีโก้มั่นใจนะคะ พูดจาอะไรก็คือแบบว่าฉันเก่ง ฉัน คือจะเอาข้อดีออกมาปรับกันอะซึ่งตรงเนี้ยนะคะ I am เนี่ย คือเป็นข้อดีก็ดีนะ แต่การใช้ข้อดีมาปรับให้มันเป็นประโยชน์อะมันน่าจะโอเคกว่านะคะ ในการที่จะพูดคุยกัน ทีนี้ release ค่ะ มันต้องมี การละทิ้งปล่อยวางหรือว่า ข้อเสียของตัวเองที่ว่าชอบเอาความดีของตัวเองความเก่งของตัวเองมารับนะคะ คู่รักนะคะ แล้วคุยกันแล้วมันก็เหมือนไม่ลงให้กันน่ะ การไม่ลงให้กันเนี่ยบางที release ไพ่ใบนี้มันหมายความถึงว่าคุณอาจจะต้องปล่อยวางในบางจุดที่มันเหมือนกับว่าทำให้คุยกันแล้วมันไม่โอเคนะคะ ตรงนี้นะ เนี่ยแหละ ไพ่ออกมาเลยนะคะว่าคุณต้องจดจำนะในสิ่งที่คุณต้องแก้ไขนะคะ อะไรก็ตามแต่ที่มันเป็นข้อบวกคุณจดจำเอาไว้นะของแต่ละคนแล้วคุณลองเอามาพูดกันนะคะ คุยกันปรับทัศนคติกันมันจะช่วยได้เยอะ ซึ่งตรงนี้ little things make big days นะคะ ก็สิ่งเล็กๆน้อยๆอ่ะที่คุณทำให้กันได้นะคะ บางทีมันอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็ดีที่สุดในการที่คุณจะดำเนินความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันก็ได้นะคะ ตรงนี้เรามาดูตัวเลขกันดีกว่าว่าคนที่เลือกกองเมจิกเป็นยังไงนะคะ เอาละค่ะ ตัวเลขนะคะของคนที่เลือกกองที่2นะ นั่นก็คือเมจิกนะคะว่าได้อะไรนั่นก็คือ 62 หรือว่า 62 นั่นเองนะ คือข้อเสียอะไรของเขานะคะ คุณก็พยายามเรียนรู้และคอยที่จะบอกให้เขาปรับ ส่วนข้อเสียของคุณหากเขาบอกให้คุณเรียนรู้แล้วปรับนะคะ คุณก็ต้องทำ มันเหมือนกับปรับตัวเข้าหากันนั่นแหละ แล้ววิธีการที่ดีที่สุดในการหลีกเลี่ยงความพูดคุยกันไม่เข้าใจนะคะ เหมือนกับรับกันตลอดเวลาเนี่ย คือหลีกเลี่ยงในสิ่งที่แต่ละคนไม่ชอบนะคะ น่าจะดีกว่า เหมือนกับพฤติกรรมแบบนี้เราไม่ชอบนะ หรือว่าพฤติกรรมแบบนี้เขาไม่ชอบนะ ลองหลีกเลี่ยงที่จะทำดู บางทีมันอาจจะทำให้คู่ของคุณเนี่ยมีอะไรที่ค่อนข้างโอเค เพราะว่ามันเหมือนกับว่าถ้าเก่งกันทั้งคู่มันจะนำพาชีวิตไปสู่ จุดหนึ่งที่สำเร็จได้อะนะคะ แต่ถ้าหากว่ามันใช้ความเก่งไปในทางที่ผิดแล้วมาบลัฟกันอะบางทีมันอาจจะแบบเหมือนมีอีโก้สูงทั้งคู่แล้วมันจะมีแต่ความขัดแย้งซึ่งกันและกันมากกว่านะคะเอาล่ะค่ะทีนี้เราจบกองที่2ไปก่อนนะคะ เรามาดูกองที่3นะคะ celebration นะ ความรักนะคะของคุณในตอนนี้นะ มันออกแนวเหมือนกับว่าคนที่คุณกำลังคุยอยู่ด้วยหรือว่าคู่ของคุณเนี่ยนะคะ เขาน่าจะมุ่งมั่นในเรื่องของการหาเงินนะเป็นหลักนะคะ การหาเงินไม่ว่าจะเงินเล็กเงินน้อยวิธีการที่จะให้เงินมันเข้ามาเป็นหลัก แล้วคนคนนี้ที่คุณกำลังคุยอยู่ด้วยเนี่ยเขามักจะใช้เหตุผลมากกว่าความรู้สึกอยู่แล้วนะคือไพ่ King of Swords มันขึ้นมาแบบเนี้ยมันจะเป็นอะไรที่สไตล์ว่าใช้เหตุผลนำนะคะแล้วคบกันเนี่ยอยากจะให้คบเป็นแบบผู้ใหญ่อะบางครั้งนะคะมันจะมีความเครียดนะคะความตึงเครียดเข้ามาในความสัมพันธ์เหมือนกันนะซึ่งตรงเนี้ย นะคะบทสรุปของมันก็คือนะ มันค่อนข้างจะมี คือเขาอยากจะให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันเป็นไปได้ตามเป้าที่เขาตั้งใจเอาไว้นะคะเพราะฉะนั้นคนคนนี้ตอนนี้ความรักของคุณเขาก็จะเหมือนกับมุ่งหน้าไปที่การหาเงินนะคะเพราะเขาต้องการให้การเงินมันมีความมั่นคงเนี่ยตรงนี้นะเพราะอะไรเพราะว่าเขาอยากให้คุณมีความสุขที่สุดนะคะแล้วก็โชคดีที่สุดคือ ง่ายๆว่าเขาตั้งใจว่าเขาอยากจะดูแลคุณให้เป็นผู้หญิงที่มีความสุขสุขสบายนะคะร่ำรวยเงินทองนะซึ่งตรงนี้บางทีคุณอาจจะรู้สึกเครียดกับการที่เขาเคร่งเครียดหรือว่าตั้งใจหรือมุ่งมั่นกับการหาเงินเพียงอย่างเดียวเขาอาจจะละเลยความรู้สึกของคุณไปนะคะแต่ว่าตรงนี้ บทสรุปก็คือคุณจะเป็นคนที่มีความสุขนะเพราะว่าคุณจะมีเงินมากมายเพราะว่าเขาดูแลคุณค่อนข้างดีมากนะคะมันจะมี ชีวิตที่มั่นคงอะนะแล้วก็ มองเห็นแต่เรื่องดีๆเท่านั้นนะคะตรงนี้เรามาดูนะคะว่า คนคนนี้นะน่าจะเกิดในราศีมีนนะคะ ไม่คุณก็เขาเกิดปีลิงนะ ไพ่ Oracle สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่า The Threshold นะคะ ไพ่ใบนี้มันหมายความถึงว่าบางครั้งชีวิตที่จะต้องผ่านกับอุปสรรคหรือว่า ความสุขเนี่ยนะคะจนกว่ามันจะมาถึงคุณมันก็ต้องผ่านอะไรเยอะแยะมากมายมาก่อนนะคะแล้วคุณถึงจะได้รับรู้หรือสัมผัสถึงความสุขนั้นน่ะนะบางทีคนทุกคนนะคะ ได้อย่างมันต้องเสียอย่างอยู่แล้ว มันไม่มีใครได้ไปซะทุกเรื่องนะคะ เพราะฉะนั้นความรักในตอนนี้ของคุณและแนวโน้มนะ เรามองดูว่ามันก็จะออกมาในแง่ดี ตอนนี้อาจจะมีความเครียดอยู่บ้างตรงที่เขาอาจจะไม่ได้ใส่ใจความรู้สึกของคุณเท่าที่ควรนะคะ แต่คือคนคนนี้เขามีชีวิตที่อิงอยู่กับเหตุผลนะ คนที่อิงอยู่กับเหตุผลคือคนที่ไม่เจ้าชู้นะคะ เขาจะไม่ทำให้คุณเสียใจเรื่องผู้หญิงหรอกนะ คนคนนี้นะคะ เพราะว่าเขาจะไม่ชอบให้ใครเข้ามายุ่งกับเขาอะถ้าเขาชอบอะเขาจะเข้าไปหาเองนะคะ สไตล์เขาเป็นคนแบบนั้น outcome นะคะ มันจะเหมือนกับว่า ชีวิตนะคะของคุณนะ คุณต้องรอที่ผลลัพธ์เท่านั้นน่ะนะคะ คุณต้องดูที่ผลที่เกิดขึ้นน่ะ คุณห้ามดูตรงต้นเหตุ คือคุณต้องไปดูที่ปลายเหตุเลย เพราะว่าต้นเหตุมันส่งผลมาให้คุณได้เห็นปลายเหตุอยู่แล้วนะคะ คุณต้องดูกับสิ่งที่เป็น outcome ที่มันออกมาแบบที่ไพ่บอกนั่นแหละว่าผลลัพธ์มันเป็นยังไงนะคะ ซึ่งมันก็ไม่น่าจะไม่ดีนะ มันก็ดีอยู่แล้วนะคะ flow คือคุณจะสามารถลอยตัวได้นะ คือเรียกง่ายๆว่าตอนนี้คุณอาจจะอึดอัดด้วยพฤติกรรมของเขาเป็นแบบนี้นะคะ แต่เมื่อคุณสบายอ่ะ คุณจะรู้สึกเบามาก เหมือน flow เหมือนลอยอยู่ในแม่น้ำลอยอยู่ในอากาศได้เลยนะคะ ชีวิตมีแต่ความเบา อ๋อ ได้ไพ่นางฟ้าด้วยนะ เพราะฉะนั้น มันจะเป็นอะไรที่เป็นสิ่งที่ถูกกำหนดมาแบบนี้สไตล์นี้อยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ต้องไปเครียดมากกับพฤติกรรมของเขาณขณะนี้หรอก เพราะว่าเขามีความมุ่งมั่นนะคะ คนคนนี้ค่อนข้างใช้เหตุผลมากๆนะ Be the change you wish นะคะ to see in the world นะ ซึ่งมันก็จะเป็นแบบนั้นแหละค่ะ อะไรที่คุณปรารถนานะ บางทีคุณอาจจะไม่ได้มันมาทุกสิ่งนะคะ แต่คุณจะได้มันมาในสิ่งที่คุณอยากจะให้มันเป็นมากที่สุดหนึ่งสิ่งเท่านั้นแหละนะ ซึ่งตรงนี้มันก็จะเป็น change ในชีวิตของคุณอยู่แล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวเลขกันนะ คนที่เลือกกองที่ 3 นะคะ คุณได้เบอร์ประมาณ 32 นะ คือ 32 นะคะ เบอร์นี้มันหมายความถึงว่าหากว่าคุณใจจดใจจ่อกับสิ่งที่เขาทำมากจนเกินไป มันจะทำให้เกิดความเครียด เพราะว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างสตรองอะนะคะ เป็นคนเข้มแข็ง และเป็นคนที่ไม่ได้ว่าอิงหรือว่าแคร์หรือว่าเป็นคน detail อะไรมากเกี่ยวกับความรู้สึกนะ คือเขาจะมุ่งเน้นกับสิ่งที่เขาตั้งใจจะทำให้มันสำเร็จเท่านั้นนะคะ แต่วิธีการแก้เนี่ย หากคุณได้เบอร์ 32 หมายความถึงว่าตัวคุณเองก็น่าจะไปหาสิ่งที่จะโฟกัสในสิ่งที่คุณอยากจะทำด้วย เพื่อที่จะช่วยให้ relationship มันไปข้างหน้าได้เร็วขึ้นนะคะ มันเหมือนต่างคนต่างไปมีหน้าที่ของตัวเองให้ชัดเจนอะมันก็จะสามารถทำให้อีกฝั่งหนึ่งไม่ต้องมาใจจดใจจ่อว่าเมื่อไหร่เขาจะแคร์ เมื่อไหร่เขาจะจำเรื่องนี้ได้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือมันก็จะสามารถช่วยได้นั่นแหละนะ เอาละค่ะ ทีนี้ เราจะมาดูกันกองสุดท้ายนะคะ ว่าเป็นยังไง นี่กองสุดท้ายนะคะ Sunshine นะ เรามาดูกันดีกว่าว่าไพ่ของคุณจะเป็นยังไงนะคะ คนที่เลือกไพ่กองนี้นะ ความรักในตอนนี้ของคุณนะ คุณยังไม่สนใจเลยนะคะ เรียกง่ายๆว่าคุณยังไม่พร้อมเปิดให้กับความรักนะ เพราะมันเหมือนมีเรื่องบางเรื่องที่คุณใจจดใจจ่ออยากจะไปทำมากกว่า เพราะลักษณะมันคือไพ่ The Fool The Fool แบบนี้คือคุณยังอยากจะเป็นอิสระ ไม่อยากผูกมัดกับใครนะคะ Queen of Swords เนี่ย ตอนนี้ในณขณะเนี้ย คุณรู้สึกว่าคุณมีเป้าหมายอะไรบางอย่างที่คุณกำลังมองมันอยู่นะคะ ซึ่งมันไม่ใช่ความรักแน่นอน มันจะทำให้คุณลังเล คุณจะรู้สึกว่าลังเล ความรักทำให้คุณลังเลไม่กล้าไปต่อกับเป้าหมายที่คุณตั้งใจนะคะ ณ ขณะนี้นะ แต่ทีนี้ บทสรุปของคุณนะ ถามว่าคุณจะพบเจอกับความรักไหมในอนาคตนะคะ คนที่เลือกกองนี้นะ ก็ ความรักในปัจจุบันคือมันหมายความถึงว่าคุณกำลังรักตัวเองอยู่นะคะ แต่ในอนาคตเนี่ยบทสรุปมันบ่งบอกที่ชัดเจนเลยว่าเมื่อคุณลุยไปข้างหน้านะคะ คุณจะได้พบเจอในระหว่างทาง คุณจะได้พบเจอคนที่จริงจังกับความรักนะคะ มาพูดคุยกันกับคุณ มันก็เหมือนกับว่าคุณตั้งเป้าอะไรไว้ในชีวิตในเรื่องของความรักอะ่ะ คุณก็จะสามารถพบเจอตรงนั้นได้แบบที่คุณตั้งใจ ซึ่ง The Wheel of Fortune อันเนี้ยนะคะ มันแล้วแต่โชคชะตากำหนดแหละ แล้วโชคชะตามันก็จะพัดพาคนที่รู้สึกนะคะ จริงจังและจริงใจเข้ามาเจอคุณแน่นอนนะคะ ถึงแม้ว่าตอนนี้ความรู้สึกของคุณ คุณจะรักตัวเอง แล้วก็มีสิ่งบางอย่างที่คุณตั้งใจอยากให้มัน สำเร็จซะก่อนอะแล้วคุณค่อยเริ่มต้นนะคะ ตอนนี้คุณก็ลุยมุ่งหน้าอย่างเดียวเลยนะ ที่อยากจะทำในสิ่งที่คุณต้องการ แต่ในระหว่างทางนั้นอะคุณจะพบเจอกับคนคนหนึ่งนะคะ ที่เขามาเปลี่ยนความรู้สึกและอยากจะทำให้คุณรู้สึกว่าความรักเนี่ยมันเป็นสิ่งสวยงามนะคะ ซึ่งตรงนี้เรามาดูกันเลยดีกว่าว่า คนคนนั้นนะคะเขาน่าจะเกิดในราศีสิงห์นะ ไม่คุณก็เขานะคะ เกิดปีแพะ ไทชิ Rising นะคะ ไพ่ใบนี้มันหมายความถึงว่าตัวคุณอะ มีเป้าหมายที่ชัดเจนในชีวิต คุณกำลังมุ่งหน้าไปเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาตรงนั้นในชีวิตของคุณมากกว่าที่จะมองเห็นอย่างอื่น เพราะว่าตอนนี้ ในชีวิตคุณอะคุณจะมองแต่ด้านเดียว คุณไม่ได้มองอีกด้านหนึ่งนะคะ คุณไม่ได้เปิดใจมองอีกด้านหนึ่งเลย ซึ่งไพ่ใบนี้เขาบอกเลยว่า ไม่ว่าคุณจะอยู่ในด้านมืดหรือด้านสว่างนะคะ คุณจะสามารถมองเห็นความสว่างในความมืดได้ มันจะเหมือนกับว่าในระหว่างที่คุณเหนื่อยตามหาเป้าหมายในชีวิตคุณเนี่ยนะคะ คุณอาจจะมองไม่เห็นอะไรเลย เหนื่อยละ แบบเรื่องอื่นเนี่ยมันเป็นเรื่องไม่โอเคนะคะ แต่บางทีในเรื่องที่ไม่ดีนั้นอะ มันจะมีเรื่องดีๆอยู่นั่นแหละนะคะ จะทำให้คุณได้เห็นนะ ซึ่งอาจจะเป็นคนคนนั้นก็ได้ที่ปรากฏตัวขึ้นมานะคะ meditation ทุกครั้งที่จะทำอะไรเน้นเรื่องของการใช้สติไว้นะคะ คือคุณเป็นคนที่มีความคิดแน่วแน่อยู่แล้ว แต่ทุกขั้นตอนอ่ะคุณต้องใช้สติก่อนนะคะ แล้วคุณถึงจะดำเนินชีวิตไปได้แบบรอบคอบนะ ทีนี้เรามาดูกันว่า wisdom นะคะ ไพ่ใบนี้บอกเลยว่าเขาเน้นเรื่องที่ว่าคุณเป็นคนเก่งอยู่แล้วนะ บุคลิกก็เป็นผู้นำนะคะ เรียกง่ายๆว่าไม่ได้ง้อใครให้มาสนใจเท่าไหร่หรอกนะ ดูแลตัวเองได้นะคะ ถ้าจะเป็นลักษณะว่าคุณผู้ชายเจอผู้หญิงลักษณะเนี่ย คุณก็จะได้ผู้หญิงที่หาเงินเก่งอะแต่งานบ้านงานเรือนนี่คือตรงกันข้ามเลยนะคะ ไม่ได้นะ แต่ถ้าหากว่าเป็นคุณผู้หญิงเจอคุณผู้ชายสไตล์เนี้ยนะคะ คุณก็อาจจะต้องไปคอยดูแลเขามากกว่านะ คือเป็นผู้นำให้กับชีวิตเขาอะนะคะ ซึ่งตรงนี้นะ ไพ่ออราเคิลชัดเจนเลยนะคะ เป็นไพ่แบบเหมือนงานแต่งอะเป็นมีถามว่าในชีวิตนี้จะเจอคู่ไหมก็ขอตอบอยู่ดีนะ ว่าคุณมีความสุขและจะได้เจอคู่ชีวิตที่จริงจังแล้วอยากจะแต่งงานกับคุณแน่นอนนะคะ ถึงแม้ว่าตอนนี้คุณจะรู้สึกว่าตัวคุณยังไม่พร้อมที่อยากจะให้ใครเข้ามาดูแลก็ตามนะ ตรงนี้นะคะ enjoy คือไพ่นี้นะ มันบอกให้คุณสนุกกับชีวิตตอนนี้หน่อยนะคะ คือคุณอาจจะเป็นคนค่อนข้างมีบุคลิกที่จริงจังอะนะ เพราะว่า เหมือนเป็นคนไม่ชอบผูกมัดอะนะคะ แต่จริงจังกับชีวิตนะ เป็นคนมีเป้าหมายแน่นอน คือไม่ชอบให้มีอะไรมา disrupt คุณอะนะคะ เหมือนมารบกวนในการที่คุณจะตั้งเป้าหมายในชีวิต แล้วคุณอยากจะเดินต่อไปนะ ซึ่งตรงนี้นะคะ เรามาดูตัวเลขกันดีกว่า คนที่เลือกกองสุดท้ายเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณคือเลข 15 นะคะ เลข 15 มันก็หมายความถึงว่านะ ตัวคุณเนี่ยนะคะ สามารถที่จะหาทางออกกับชีวิตได้อยู่แล้วนะ ไม่ว่าคุณจะอยากจะทำเรื่องอะไรนะคะ เพราะด้วยความที่ว่าเป็นคนเก่งนะ แต่ทางออกที่คุณกำลังจะเลือกเนี่ย ขอให้คุณมุ่งหน้าไปตามที่คุณคิดนั่นแหละค่ะ แล้วสิ่งต่างๆที่คุณไม่คาดคิดหรือว่า miracle ในชีวิตของคุณปาฏิหาริย์นะ ว่ามันอาจจะมีใครเข้ามาในความรู้สึกระหว่างทางที่คุณกำลังคิดว่าตัวเองตั้งเป้าหมายอะไรไว้เนี่ย มันจะมีเกิดขึ้นมาก็ปล่อยให้มันเกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าเขาจะเป็นคนที่มาร่วมทางที่จะเดินทางไปพร้อมกันกับคุณนะคะ แต่ทีนี้เขาจะเป็นคนแบบไหนยังไงเนี่ย เดี๋ยวมันก็ต้อง ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของคุณว่าคุณจะอยากให้เขาเข้ามาหรือเปล่านะคะสำหรับคนสไตล์แบบคุณนะ เอาละค่ะทีนี้ เราต้องขอจบการทำนายนะคะคำถามนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาพบกับคำถามอื่นๆต่อไปอีกค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ